ปูกระเบื้องทับอิฐมวลเบาโดยที่ไม่ต้องฉาบสามารถทำได้หรือไม่ ถ้าถามเราก็จะต้องบอกว่าอยู่ที่ลักษณะการใช้งานและก็ลักษณะของหน้างานด้วยนะครับ ถ้าหน้างานที่ต้องการความแข็งแรงมากๆ เราก็จำเป็นต้องฉาบแต่งผนังก่อนนะครับ ให้ตัวผนังมีความหนาของเนื้อปูนฉาบ แล้วเราค่อยปูกระเบื้องทับอีกทีหนึ่งนะครับ หรือบางหน้างานที่ต้องการป้องกันปัญหาเรื่องความชื้นนะครับ อย่างเช่นผนังห้องน้ำอันนี้ยิ่งจำเป็นต้องฉาบแต่งผนังก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปูกระเบื้องทับอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าหน้างานที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ เราไม่ได้ฉาบแต่งผนังก่อนนะครับ เราจะปูกระเบื้องทับไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวผนังไม่ได้ต้องการความแข็งแรงอะไรมากมายนะครับ ตัวผนังเป็นแค่ขาเคาน์เตอร์นะครับ รับน้ำหนักตัวเคาน์เตอร์ แล้วก็มีจำนวนหลายขาช่วยกันรับน้ำหนักด้วยนะครับ และอีกอย่างนะครับ เรื่องความแข็งแรงของขาเคาน์เตอร์ เราสามารถสร้างได้ตั้งแต่ขั้นตอนการก่ออิฐมวลเบานะครับ เราจะใช้เหล็กขนาด 9 มิลมาเจาะเสียบที่ผนังระหว่างรอยต่อของอิฐแต่ละก้อนนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าเหล็กหนวดกุ้งนั่นเองนะครับ เราแค่ก่ออิฐให้ตรงไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานะครับ แล้วก็เสียบเหล็กหนวดกุ้งระหว่างรอยต่อของแต่ละก้อน หรือจะ 2 ก้อนเสียบสักเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ ก็แข็งแรงเช่นกันนะครับ และอีกอย่างนะครับ เรื่องความแข็งแรงของตัวเคาน์เตอร์ไม่ใช่จะเป็นเฉพาะแค่ขาตัวเคาน์เตอร์นะครับที่จะรับน้ำหนักแล้วก็ทำให้ตัวเคาน์เตอร์แข็งแรงนะครับ ยังมีเป็นเหล็กเส้นขนาด 9 มิลที่เราจะวางสานถักแล้วก็เจาะยึดกับผนังอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงไม่ต้องห่วงนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ และสาเหตุสำคัญข้อสุดท้ายที่เราไม่ฉาบปูนก่อนปูกระเบื้องนะครับ ก็คือตัวเจ้าของบ้านเขาต้องการขาเคาน์เตอร์ที่หนาประมาณ 10 เซนนิดๆนะครับ ตัวอิฐมวลเบาหนา 7 เซนครึ่งแล้วนะครับ เราปูกระเบื้องด้านละ 1 เซนครึ่ง 2 ด้านก็เป็น 3 เซนรวมกันเป็น 10 เซนครึ่งพอดีนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆของการปูกระเบื้องทับอิฐมวลเบานะครับ เราจะทำการรดน้ำพรมน้ำให้มันชุ่มก่อนนะครับ เพราะว่าตัวอิฐมวลเบาค่อนข้างจะดูดซึมน้ำสูงนะครับ ถ้าเราไม่พรมน้ำให้ชุ่มก่อนเวลาที่เราทาปูนกาวไปเนี่ยนะครับ ตัวปูนกาวอาจจะแห้งไวเกินไปตึงไวเกินไปนะครับ จะทำให้การจัดระดับกระเบื้องของเราทำได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรรดน้ำพรมน้ำให้ชุ่มก่อนครับ ขั้นตอนการทำงานแบบนี้นะครับอาจจะผิดหลักวิชาการไปบ้างนะครับ อาจจะไม่ถูกใจท่านนักวิชาการก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่างานมันใช้งานได้จริงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรื่องความแข็งแรงก็อย่างที่เราบอกไปนะครับ ว่าตัวขาเคาน์เตอร์ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากนะครับ จะมีในส่วนอื่นที่เป็นโครงเหล็กมาช่วยรับน้ำหนักด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะสรุปว่าผนังอิฐมวลเบาเราจะฉาบหรือไม่ฉาบก่อนทำการปูกระเบื้องนะครับ อยากให้เราพิจารณาจากหน้างานจริงนะครับ ว่าตัวหน้างานต้องการความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่าต้องการให้ตอบโจทย์ในส่วนใดบ้างนะครับ ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องความแข็งแรงนะครับ ก็ไม่ต้องฉาบนะครับ ก็สามารถปูกระเบื้องทับไปได้เลยนะครับ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของการทำงานก็คือความพึงพอใจของเจ้าของบ้านเจ้าของงานนะครับ คุยตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนทำงาน เขาต้องการแบบไหนเราก็แค่ทำตามแบบนั้นนะครับ ตามสโลแกนประจำตัวของเราที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ไม่ถูกใจใครถูกใจเจ้าของบ้านก็พอ แค่นั้นจบครับ สวัสดีครับ